นะครับอากาศร่มดีครับ ร่มดีนะครับโอ้ยจันไม่ นี่หอจันไม่นะครับเรียนเป็นจุฬานะครับ จุฬา อาจารย์ไม่เห็นร่มบีบีกำลังมา ไถหน้าหวานเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวจุฬาตัวนี้ขึ้นเบิ้ง ของผมขึ้นแล้วนะครับเทิงฟ้าขึ้นแล้วตอนนี้เหลืออาจารย์ไม่อาจารย์ไม่ว่าที่ เอาขึ้นจะน้อยเบิ้ง เบิ้งล้มเบิ้งเปลี่ยนไหน เบิ้งข้างบนของผมมันนี่ นะครับนี่คือนี่ก็ของของผมนะครับ บ่ใส่หางเดี๋ยวจะให้จานไม่เอาขึ้นตัวนึงให้พี่น้องเบิ้งน้ำเนี่ยขึ้นฮอด ขึ้นฮอดจานไม่บ่ได้เห็นออกโดนเลยยากเพราะว่าหยังตอนนี้กำลังไถหน้าอย่างเดียว ลูกค้าว่ามันหัวบ้านท้ายบ้าน ออกตาเดือดๆคุณมาเอาเอ็มร้อยสองขวด <laughs> ออกออกแต่พอท่านได้แจ้งมันออกเงี้ยเนาะกลับมาหอกคำ ว่ามีโอกาสว่ามีเวลานะครับ ลังเทียผมหลอน อ่าปล่อยวาวไว้แล้วตื่นวาวผมเลย เทียกผู้ใดมันวะ เลยเทียวาวผมเอาไว้นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งจุฬาของอาจารย์ไม่นะครับเดี๋ยวให้น้องชินเป็นคนปล่อยให้ น้องชินให้น้องชินเป็นคนปล่อยให้นะครับ คลิปนี้ช่วงแรงจะน้อยครับอาจจะคึมคึมจะน้อยเป็นจุฬาของอาจารย์ไม่นะครับ เราก็เฮ็ดไว้แต่เรียนซื้อดอกเล่า ส่วนมากเราจะมักวาวหางสมัครว่า นะครับตามฤดูกาลนะครับ แต่กับพ่อได้เรียนอยู่ เราก็เฮ็ดไว้เดี๋ยวที่ว่าเราเฮ็ดเราจุฬาบ่เป็น <laughs> เข้ากับขาดเด้อเด้อนี่ เดี๋ยวใส่น้องชิ้นปล่อยให้ ก็บ่น่าจะได้ปล่อยไกลดอกเบิ่งแล้ว นะครับปล่อยให้กระตุกจังน้อยก็สิโอเคแล้วล่ะ นะครับเบิ่งจุฬาของอาจารย์ไม่ครับ หกโมงแรกนะครับหกโมงเย็น ขึ้นไปแล้วตัวหนึ่งเดี๋ยวอาจารย์ไม่ขึ้นจักตัวหนึ่งนะครับ เป็นจุฬานะครับของอาจารย์ไม่ เอ็ดเข้าโอ้ มันขาดหมูต่อเลยบ่นะเข้าขาดต่อเลยเบิ่งเอาอาจารย์ไม่ใส่เสียงบ่ยาวดอกคิดว่าน่าจะ เสียงพอดีๆนะครับ ลมคือดีแท้มันนี่เป็นวิววิวดีแท้ ไปแล้วครับไปแล้ว เสียกอาจารย์ไม่ มองลาไปปลดเสียงให้พอเร็ว นะครับอาจารย์ไม่ น่าจะเอาไปพิงไว้นะครับเบิ่งช่วงแล้ว โอ้นกลับไปพิงไว้ ดีกระตุกเอาช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกคลิปให้พี่น้องเบิ่งเพราะปานใดนะครับเพราะว่ามัน นักเทียก็มีลมแน่บ่มีลมแน่ อันนี้พ่อมีลมเนี่ยก็ดี กระตุกให้พ่ออีแม่ พี่น้องกลุ่มบางห้อเอาไปอาจารย์ ไปแล้ว เอาคือมาง่ายแท้ เอาคือมาง่ายแท้ มาแล้วครับ สไตล์จานไม้ครับมาแล้วครับ สไตล์จานไม้
จุฬามัน
นะครับจุฬา
บ่ได้ขึ้นยากขึ้นทั้งแนวอื่นหรอก
นี่ครับ
เสียเสียนั่นผูกวิสัย
ผู้ชายอยู่
ดวงนั่นผูกเสียวิสัย
อยู่คู่ คู่สาครับ
ผู้สารนั่น
ครับ นั่นแหละครับสไตล์จานไม้ครับ เดี๋ยวผมจะยับไปจานไม้ สนุดังพ่องงามครับ มาแล้ว นะครับสนุดังพ่องงาม แต่ว่าลมแห้งเนี่ย <laughs> ผ้าขาดได้ด้วยนี่ตัวนี้ <laughs> ลมแห้งเนี่ยฝ้าขาดเลย อาจารย์ต้องไปผูกหัวมุมพอดีครับ หัวมุมทั้งพูนทั้งแก่ทั้งคุณ พูนทั้งแก่หัวเฮี้ยนหมดแล้วครับทั้งพูนทั้ง เมื่ออาจารย์ไปผูกทั้งไต ผมจะยับมาจะน้อยก็ได้
บ่ยังไปหรอกเอาอย่างนั้น
นะครับพออาจารย์ไม่ขึ้นง่ายครับขึ้นง่ายๆพอแต่มีลมเนี่ยเพิ่นผู้ว่าเนี่ยอาลาดรถ ว่าต้องไปสืบ เอาแล้ว <laughs> ไปมันดังไกลๆ เอา โอ้ขึ้นง่ายครับ เราไปไถหน้ามือไหนผมจะมาลักเอาจากมืออยู่
สุดท้ายจะขึ้นง่าย
<laughs> ง่ายขึ้นง่ายครับเบา
ไปว่าแต่ลมพัดหนาวีวี
เบาปีกอ่อน เบาปีกอ่อนพร้อม เอาแล้วครับ
เดี๋ยวเพิ่งจะ
ครับขออาจารย์ไม่ เอาสองเอาเบอร์สามต่อกันได้อาจารย์ ไปแล้วครับ เอ้ยสั้นทีนี้ เนี่ยว่าตัวนี้ก็อยู่เฮี้ยงกันนี่แหละแต่ว่าใครอยู่ของเราบ่ดื้อครับของอาจารย์ไม่บ่ดื้อครับ นะครับอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่ผมเฮ็ดไว้รูปแบบแปลกๆนะครับแปลกๆให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ รูปแบบแปลกๆ ผมเทียบว่าคือบ้านคือเมืองเขาดอกนะครับในรูปแบบฟาวแต่ละตัว อะไรก็ได้ขอให้ขึ้นบนฟ้านะครับ แต่ผมไม่ได้ใส่สนุนะเนี่ย ไม่ได้ใส่สนุนะครับยังก็ได้ขอให้ถึงอยู่ทั้งฟ้าขึ้นทั้งฟ้าได้ นะครับอีกรูปแบบหนึ่งนะครับของว่าว โอ้ ก็โอเคอยู่ครับ แต่ว่าล่มบ่คือ ล่มบ่คือล่มบ่คือ ด้านกลางครับ สวยงาม สะท้อนแสงแบบสวยงามเลยครับ สนุกก็ดังค่อยๆ แอปนี่ถือว่าโอเคอยู่นะครับหาทุ่ม ความสวยงามก็อยู่ประมาณนี้ครับ แต่ว่ากล้องที่บ่โฟกัสไปเลย แต่ก็ถือว่าได้อยู่ ถือว่าลงมาตามนัดอยู่ครับหาทุ่ม ตามแอปเลยครับ ก็ถือว่าโอเคเลยครับ สะท้อนแสงได้ดี สะท้อนแสงได้ดีเลยล่ะ สวยงามนี่ครับ อีกตัวหนึ่งครับจุฬาเป็นตัวหนึ่งแล้วก็อีกตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับ ซึ่งผมเฮ็ดไว้สองตัวนะครับ สวยงามเลยครับ พี่น้องนะครับ พองามๆนี่ครับพี่น้องครับ ก็สวยงามก็โอเคอยู่ นะครับตั้งแต่เมื่อคืน พอถ้าเราลงพี่น้องนะครับปล่อยปล่อยเลยนะครับให้มัน อยู่จนกว่ามันจะลงเอง ดัดแปลงนะครับเพื่อขอกับฤดูกาล วาวนี่ก็ดี บ่ฮู้ว่าชื่อว่าวาวหยัง ดัดแปลงเพื่อให้มันได้ใส่สนูเนี่ย พอยามแลงนี่ยินเสียงสนูนิดหน่อย ให้ดังแห้งเพิ่นนี่ให้ <laughs> นะครับก็ถือว่าสอดแจ้ง ลมฮ้อนก็ยังว่าสอดแจ้งฮอดปานนี้ท่านท่านลงท่านลงอยู่ครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณทุกหม่องทุกบอนขอบคุณทุกสถานที่ที่เขามาชมนะครับช่องอีสานคึดฮอด ขอบคุณพี่น้องยังกดติดตามยังเป็นกำลังใจให้ช่องอีสานคึดฮอดที่เรามีโอกาสนำสิ่งดีๆนะครับคลิปดีๆมาผ่อนคลายพี่น้องในเบื้องนะครับช่วงโควิดช่วงนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ